หลายคนไม่รู้นางเอกคนนี้คือเพื่อนซี้นัท มีเรียรู้จักกันมานาน สามสิบ ปี พร้อมเคียงข้างนัททั้งสุขและทุกข์ ในวงการบันเทิงไทยนั้นมีหลายมิตรภาพที่ยืนยาวและทนทานมาเป็นเวลานาน หนึ่งในนั้นคือมิตรภาพระหว่างนักร้องสาวเสียงดีนัท มีเรีย กับนางเอกสาวแอนทองประสม ที่มีความสนิทสนมกันมากว่า สามสิบ ปี คู่นี้เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันในทุกช่วงของชีวิตเลยก็ว่าได้ ทั้งยามทุกข์และยามสุข ย้อนกลับไปเมื่อช่วง สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แอนได้เผยความรู้สึกในวันแต่งงานของนัท อั้ม ว่า มีเรีย เขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวมาก เรื่องงานเขาก็รัก แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นคือครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ และเขาก็รอมาตลอดจนวันหนึ่งเขาก็มาเจอกับพระเอกคนนี้ แอนว่าเขาเป็นคู่ที่เหมาะสมและลงตัวที่สุด อยากให้เขามีความสุขมาก